ต่อมาที่ lepidolite ก่อน 2003 3001 คือ2เส้นเนี้ย lepidolite สีสวยมาก สีเข้ม เป็นสีธรรมชาตินะครับ เป็นไมก้า ขนาด 11.5 มิล ที่ผมหยิบไซส์นี้ขึ้นมาก่อนเพราะว่าขนาดนี้กำลังดี แล้วก็ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง เป็นไซส์ 12 ถึง 12 ครึ่งนะครับ ไซส์นี้คือมาตรฐานแล้วสีก็เข้มนะครับ แล้วก็รองลงมาเป็นไซส์ 11 มิลนะครับ แล้วก็รองลงมานี่อยู่แค่นี้นะครับ 11 มิลนะครับ อันนี้น่าจะขนาดใหญ่สุด 13 มิลนะครับ 13 มิลคือเส้นนี้ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ lepidolite ที่แน่ๆคือ <coughs> มันเป็นหินความสงบมากๆตัวหนึ่ง เวลานอนไม่หลับหรืออะไรเนี่ยลดความเครียดก็จะเป็น lepidolite ตัวนี้ แล้วก็ เสียงจะไม่มีแล้วนะครับ ถึงไหนก็ถึงนั่นเนาะเสียงหมดก็คือจบกัน <laughs> lepidolite จักระหัวใจแล้วก็จักระ higher heart ก็คือจักระหัวใจส่วนบน ด้านการบำบัดรักษา impart flexibility ช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นมากขึ้น ร่างกายเรายืดหยุ่นมากขึ้นนะใครที่เอ็นยึดเอ็นอะไรเนี่ย lepidolite จะช่วยได้ ก็เห็นไหม relief joint pain ช่วยให้การปวดข้อต่างๆ มันดีขึ้น amplify conventional cancer treatment เห็นไหม เป็นหินไม่กี่ชนิดที่เกี่ยวกับ cancer หรือมะเร็งทำให้กระบวนการรักษามะเร็งตามวิธีการทั่วๆไปที่ทางการแพทย์แผนปัจจุบันใช้อยู่เนี่ยมันได้ผลดีขึ้นหรือมากขึ้น เพราะ amplify มันเป็น amplify เขาขยายอานุภาพในการบำบัดรักษาของเขา facilitate childbirth ก็คือคลอดบุตรทำให้เราคลอดบุตรได้ดีขึ้นง่ายขึ้น treat condition affecting DNA and RNA นี่แหละสำคัญ <coughs> ใครแปลออกไหมหมายถึงความหมายลึกๆที่อยู่ข้างในนะ มันจะช่วยให้ผลกระทบจากสิ่งใด ๆ ที่ไปมีต่อ DNA และ RNA ของเราเนี่ย มันดีขึ้นมันกระทบน้อยลง เราไปรับผลกระทบจาก RNA และ DNA ที่ไหน จากวัคซีนที่คนประมาณ 92%ของประเทศไทยไปฉีดกันมาหมดแล้วนั่นแหละ lepidolite อาจจะช่วยได้นะ ใครกำลังหาทางล้างพิษล้างอะไรอยู่ ถ้าใครคิดว่าตัวเองได้รับพิษนะ เพราะว่ามันจะมีความเชื่อของคนสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเชื่อว่าวัคซีนดี กลุ่มหนึ่งเชื่อว่าวัคซีนคือส่งผลกระทบต่อ DNA RNA ของเราส่งผลกระทบต่อการอุดตันในเส้นเลือดต่างๆของเรา การเป็นมะเร็ง การเป็นอะไรที่กลับคืนมาของเรา การที่แบบเป็นคนอายุ 30 กว่า แข็งแรงออกกำลังกายทุกวัน วันดีคืนดีเป็นมะเร็งอายุที่3วันดีคืนดีไปตรวจ เป็นมะเร็งระยะที่3หรือที่4แล้วก็ตายภายในเวลาปุบปับอะไรเงี้ยถ้าใครคิดว่า มันเป็นสาเหตุลักษณะนั้นก็ลองพิจารณาหาวิธีการล้างพิษเอาเองเด้อแต่ว่าหินที่กำลังพูดถึงอยู่นี้เป็นหนึ่งในนั้นที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่านี้บ้างกันเถอะ <coughs> ด้านจิตใจ extremely soothing and centering เป็นหินที่มีความสงบ ช่วยให้เกิดความสงบอย่างยิ่งยวดว่างั้นเถอะ แล้วก็ทำให้เรามีสมาธิดำดิ่งได้อย่างยิ่งยวดว่างั้นเถอะ centering ก็คือความมีสมาธินั่นแหละความมีจิตแน่วแน่อะไรอย่างเงี้ย promote calm awareness เห็นไหม มันจะออกแนว ช่วยให้เรา calm สงบเยือกเย็นเข้าสมาธิได้ดีไม่หวั่นไหวไม่วอกแวกอะไรเงี้ย excellent stone for elevating anxiety เป็นหินที่เยี่ยมยอดมากๆตัวหนึ่งในโลกที่ช่วยเรื่องความวิตกกังวลการหดหู่ซึมเศร้าหรือ อะไรนะdepression นี่คือ นึกไม่ออก ซึมเศร้าโอเค เป็นไบโพล่าด้วยใครเป็นไบโพล่าแล้วก็ help in overcoming emotional trauma มีความเจ็บปวดทางอารมณ์อกหักมาพ่อแม่ตายลูกตายถูกทอดทิ้งอะไรก็ตามแต่ เป็นคนขี้ คนประมาเป็นคนมักโกรธเป็นคน วิตกกังวลเป็นคน อะไรพวกนี้อันนี้จะช่วยได้ initiate impulse of ทำให้เราเป็นคนที่มีความ อภัยง่ายง่ายขึ้นนะครับให้อภัยง่ายขึ้น impart joy ทำให้เราเป็นคนที่เบิกบานมากขึ้นในชีวิตนะครับ ด้าน spiritual encourage independence ทำให้เราเป็นอิสระ แล้วก็ เป็นอิสระทางด้านจิตวิญญาณว่างั้นเถอะ release belief behavior and attitude that inhibit perception of love and goodness มันจะไปช่วยสลายความคิดความเชื่อหรือพฤติกรรมหรือทัศนคติที่ไม่เป็นไปเพื่อความรักแล้วก็เพื่อความสูงส่งดีงามว่างั้นเถอะ ความเชื่อที่ว่านั้นพฤติกรรมที่ว่านั้นเกิดอะไรบ้างก็ไปหากันดูเองเนอะ promote surrender อันนี้สำคัญเลยนะมันทำให้เรายอม หมายถึงว่าไม่ใช่ยอมตามคนอื่นนะยอมให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนหรือ higher self เราเป็นคนนำทางชีวิตเราแทนที่จะใช้อีโก้นำทางว่างั้นเถอะอันนี้คือ surrender ความหมายที่แท้จริงของคำว่า surrender คืออย่างนี้ acceptance and loving kindness ออกแนวเดียวกันหมดก็คือความหมายเดียวกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ โอ้เหนื่อย